คำถามข้อต่อไปค่ะ อาจารย์อดัมคะ ขอโทษค่ะ เสียเสียใจค่ะ
ที่
คุณผู้ชมถามมาค่ะว่า
ที่
<laughs> คุณงงเหรอคะ
ขอโทษที่กวนใช่ไหมครับ
ขอโทษที่บอกว่าเด่นกว่า ขอโทษที่บอกว่ามาถึงก็แย่งสปอตไลท์ไป
<laughs>
คุณผู้ชมถามมาค่ะว่าคำว่า sorry กับ apologize สองคำนี้แตกต่างกันยังไงคะอาจารย์อดัม
จริงๆสองคำนี้ใช้ในกรณีเดียวกันก็คือขอโทษนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละคำกันตรงที่ว่าเอ่อ
อืม
sorry เป็น adjective นะครับ เช่น I am sorry มันจะมาควบคู่กับอ่า verb to be นะครับ I am sorry you are sorry we are sorry แบบนี้นะฮะ หรือถ้าจะเจาะจงว่าขอโทษสำหรับอะไรนะครับ ก็บอกว่า I'm sorry for what happened last night. I'm sorry for what I did. I'm sorry for what she did นะฮะ
So what did you do? <laughs> What did you do last night?
<laughs> ไม่บอกนะ ฮะ ขอโทษเฉยๆนะฮะอ่าอ่าแต่ว่าถ้าเราจะสื่อความหมายเดียวกันนะครับ ก็ใช้คำว่า apologize นะครับ ซึ่งจะเป็นกริยา it's a verb.
อืม
Apologize is a verb. ก็สื่อความหมายเดียวกันว่าขอโทษสำหรับสิ่งที่ทำเมื่อคืนนะครับ I apologize เห็นไหมไม่มี m นะฮะ I เฉยๆนะฮะ
อืม
ตัด m ออกไปนะครับ I apologize for what Suching did to you last night. It was horrible. I can't believe she did that. I apologize อย่างนี้นะฮะ ได้นะครับ
Yeah.
หรือ I'm sorry for what she did.
<laughs>
It was such a horrible thing to do อย่างนี้นะฮะ
Whatever I did, I'm sorry.
<laughs> แล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ sorry นะครับ เหมือนเรารู้สึกเสียใจนะฮะ
อืม
กับสิ่งที่เราทำไปนะฮะ apologize ก็จะแปลว่าเอ่อคำขอโทษหรือขอโทษนั่นแหละนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น
ค่ะ
apology สมมุติเราบอกว่าคุณยอมรับคำขอคำขอโทษของฉันหรือเปล่านะฮะ ก็จะเป็น do you accept my apology อันนี้จะเป็น
อืม
คำขอโทษเป็นคำนามนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
sorry อันนี้ adjective แต่ถ้าเป็นรูปแบบนามของ sorry ก็จะเป็น sorrow นะครับ
อ๋อ
ซึ่งแปลว่าความเสียใจหรือว่าความเศร้าโศกใช่ครับ
ความเศร้าโศกค่ะอืม
sorrow นะครับ I feel sorrow for what I did อะไรเงี้ย
ดูเป็นแบบบทกวีเล็กๆนะคะ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยพูดนะครับ
อาจารย์อดัมคะสงสัยนิดนึงว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราเกิดไปเดินชนใครสักคนหนึ่งไปเดินเหยียบเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถพูดสั้นๆว่า sorry ได้ไหมคะ หรือว่าต้องมาเป็น I'm sorry
ได้ sorry I'm sorry sorry เฉยๆก็ได้ครับ ตัดประธานออกไปได้นะครับ ในภาษาพูดนะครับ
อืม
หรือมีคำว่า excuse me เหมือนกันนะครับ ซึ่ง excuse me บางทีก็จะใช้เวลาจะอ่าขออนุญาตทำอะไร excuse me uh, can I get through please ที่เราเคยสอนว่าขอทางหน่อยคือ excuse me can I get through please ส่วน sorry เอาไว้ใช้เวลาที่ขอโทษที่ทำอะไรผิดไปนะฮะ
อืม ค่ะ เรามักจะใช้สลับกันประจำนะคะเช่นแบบเวลาเราเราพูดว่าขอโทษในภาษาไทยเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งสองแบบคนไทยก็เลยแทนทุกอย่างด้วยคำว่า
ครับ อืม
I'm sorry หมดเลย
แต่ได้นะครับ ฝรั่งก็รู้เรื่องอยู่นะครับ ถ้าใช้คำว่า sorry นะครับ
ค่ะ
นึกไม่ออกก็ sorry ไปก่อนได้นะครับ I'm sorry หรือตัด I'm ออกไปได้ Sorry I didn't mean to run into you ขอโทษไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะชนคุณอะไรเงี้ย ก็จะเป็น I'm sorry I did mean to run into her นะฮะ
ค่ะ แต่ว่าตั้งใจแบบแท็กเข้ามาแบบเต็มแรงนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะอาจารย์นำก็ได้ตอบแล้วนะคะว่า sorry กับ apologize นะคะความแตกต่างกันอยู่ที่ความเป็น adjective แล้วก็การเป็น verb ค่ะ
อาทิตย์นี้ผมอยากจะแบ่งปันกริยาวลีบางคำที่ใช้กันบ่อย และสามารถช่วยให้คุณเข้าใจภาษาพูดของภาษาอังกฤษได้ This week I'm going to share some common phrasal verbs that will help you understand colloquial English. Bring up means to mention หรือพูดเป็นภาษาไทยว่า เอ่ยถึงหรือไม่ก็พูดถึงนั่นเอง Please don't bring that up again. It stresses me out. กรุณาอย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีก มันทำให้ฉันเครียดอ่ะ